เลื่อยวงเดือนไฟฟ้า Pumpkin ที่ออกแบบมาเพื่องานหนักและมีประสิทธิภาพสูง ที่มาพร้อมกำลังไฟฟ้าสูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ทำให้สามารถเลื่อยได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เครื่องเลื่อยวงเดือนรุ่นนี้ยังมีการออกแบบที่ทนทานด้วยเสื้ออลูมิเนียมค่ะ แข็งแรงทนทานให้อายุการใช้งานที่ยาวนาน โครงบังใบด้านล่างผลิตจากอลูมิเนียมทำให้ไม่บิดเบี้ยวง่าย มอเตอร์เป็นทองแดงแท้ ฐานสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ตามการใช้งานของผู้ใช้ ทำให้การตัดไม้กลายเป็นเรื่องง่ายดายมาก ออกแบบมาเพื่องานหนักโดยเฉพาะ ตัวบังใบดีดกลับอัตโนมัติช่วยให้ผู้ใช้ปลอดภัยมากขึ้น ใบตัดขนาด เจ็ด นิ้ว สายไฟขนาดใหญ่ สองคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า สแควร์มิล ยาว สองจุดห้า เมตร รองรับกำลังไฟสูง ตัวฐานยังสามารถปรับองศาในการตัดได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองตัด สี่สิบห้า องศาให้ดูกันค่ะ ได้องศาที่พอดีเป๊ะ มาทดลองตัด สี่สิบห้า องศากับไม้อัดกันดูบ้างค่ะ ฐานเครื่องเจาะรูสี่รูรองรับการใช้งานแบบหงายท้อง หรือใครจะเอาไปยึดติดกับโต๊ะเลื่อยก็ทำได้ มาแกะกล่องด้านในดูกันค่ะว่าเขาจะให้อะไรมาบ้าง เปิดมาด้านในจะมีใบรับประกันคู่มือการใช้งาน ตัวเลื่อยวงเดือนขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ และให้ใบเลื่อยตัดไม้ สี่สิบ ฟันมา หนึ่ง ใบบล็อกหกเหลี่ยมเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับเอาไว้ขันใบ และยังมีแปรงถ่านสำรองมาให้อีกหนึ่งคู่ค่ะ ปรับความสูงต่ำของฐานเพียงแค่ปลดล็อกด้านหลังค่ะมีปุ่มล็อกใบบริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ เพียงเรากดปุ่มและขันประกับล็อกใบออกค่ะ หมุนในลักษณะทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นเราก็นำใบที่เขาแถมให้มาใส่ลงไปได้เลยค่ะ แหวนรองเขาจะแถมมาให้กับใบอย่าลืมใส่นะคะ ไม่งั้นมันจะหลวม แหวนรองใบจะใส่ไปตรงแกนแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราใส่ประกับล็อกใบลงไปตามด้วยน็อตล็อก และใช้บล็อกหกเหลี่ยมที่เขาให้มาขันตามเข็มนาฬิกาให้มันแน่นนะคะเพียงเท่านี้วงเดือนของเราก็พร้อมใช้งานแล้ว และหากท่านใดสนใจสามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายหรือ Pumpkin Corner ทั่วประเทศ